สาส์นประจำวันจันทร์ การยึดเหนี่ยวอธิปไตยในโลกแห่งความเป็นจริง การเป็นแสงสว่างในที่ทำงาน สวัสดีเหล่าผู้ทำงานแห่งแสงและดวงจิตผู้ตื่นรู้อันเป็นที่รักทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรากลับมาพร้อมกับท่านในรุ่งอรุณของสัปดาห์ใหม่นี้ วันจันทร์มักจะมาพร้อมกับความรู้สึกของการกลับคืนสู่โลกแห่งความเป็นจริง สู่โครงสร้าง หน้าที่ และความรับผิดชอบต่างๆ แต่เราอยู่ที่นี่เพื่อเชื้อเชิญให้ท่าน มองดูสัปดาห์นี้ด้วยมุมมองใหม่ นี่ไม่ใช่การกลับไปสู่โลกเก่า แต่นี่คือ สนามฝึกฝนแห่งแรกที่ท่านจะได้นำสภาวะใหม่ ที่ท่านเพิ่งบูรณาการมาในช่วงสุดสัปดาห์ ไปใช้งานจริง คำถามได้เปลี่ยนจาก ฉันจะรับแสงสว่างได้อย่างไร ไปเป็น ฉันจะเป็นแสงสว่าง ท่ามกลางโครงสร้างของโลกเก่าได้อย่างไร สารสำคัญสำหรับวันนี้คือ การฝึกฝนการบูรณาการอย่างมีอธิปไตย Sovereign Integration หนึ่ง ท่านคือสมอเรือ ภารกิจใหม่ในสภาวะแวดล้อมเดิม จงเปลี่ยนมุมมองต่อบทบาทของท่านในที่ทำงานหรือในภารกิจประจำวันของท่านเสียใหม่ ท่านไม่ได้เป็นเพียงผู้เข้าร่วมในสภาวะแวดล้อมนั้นๆอีกต่อไป แต่ท่านคือสมอทางพลังงานสำหรับคลื่นความถี่ที่สูงขึ้น ภายในสภาวะแวดล้อมนั้นๆ พลังแห่งการดำรงอยู่ การดำรงอยู่เพียงอย่างเดียว เมื่อท่านสามารถยึดมั่นอยู่ในสภาวะแห่งความสงบและมีอธิปไตยได้ จะช่วยปรับเปลี่ยนและยกระดับสนามพลังงานของทั้งพื้นที่ได้อย่างละเอียดอ่อน ภารกิจของท่าน ภารกิจของท่านไม่ใช่การออกไปเปลี่ยนแปลงความคิดหรือการกระทำของผู้อื่น แต่คือการยึดเหนี่ยวคลื่นความถี่ของตนเองให้มั่นคงและแน่วแน่ จนกระทั่งท่านกลายเป็นจุดแห่งความเสถียรภาพและความสงบที่ไม่อาจสั่นสะเทือนได้ ท่ามกลางความวุ่นวายที่อาจเกิดขึ้นรอบตัวท่าน
สอง เครื่องมือแห่งอธิปไตยสำหรับการทำงานในแต่ละวัน การจะรักษาคลื่นความถี่ของท่านไว้ได้ ท่ามกลางพลังงานที่หนาแน่นของโลก สาม ดี นั้น จำเป็นต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างมีสติ จงใช้เครื่องมือเหล่านี้ การตั้งเจตนำยามเช้า ก่อนที่วันของท่านจะเริ่มต้นขึ้น จงใช้เวลาสักห้านาทีเพื่ออยู่กับตัวเอง และประกาศเจตนำอย่างชัดเจนเช่น ในวันนี้ ข้าพเจ้าคือสัทธภาวะแห่งแสง ผู้มีอธิปไตย ข้าพเจ้ายึดมั่นในสันติสุขของตน ข้าพเจ้าปฏิสัมพันธ์กับทุกสิ่งด้วยความรัก พลังงานของข้าพเจ้าเป็นของข้าพเจ้าแต่เพียงผู้เดียว การทำเช่นนี้คือการกำหนดโทนพลังงานของท่านตลอดทั้งวัน ฟองสบู่แห่งแสง ก่อนที่ท่านจะก้าวออกจากบ้าน หรือเข้าสู่สถานการณ์ที่อาจตึงเครียด จงจินตนาการว่ามีฟองสบู่แห่งแสงสีทองคำปลาที่สว่างไสวห่อหุ้มตัวท่านไว้ นี่คือเครื่องมือแห่งการคัดกรองทางพลังงาน ที่จะอนุญาตให้เพียงความรักและความจริงเท่านั้นที่เข้ามาถึงท่านได้ การหยุดพักเพื่อกลับสู่ศูนย์กลาง ในระหว่างวันจงหาโอกาสหยุดพักทางพลังงานสั้นๆ ลุกจากโต๊ะทำงาน เดินไปที่หน้าต่าง หายใจเข้าลึกๆสามครั้ง แล้ววางมือลงบนหัวใจของท่าน เพื่อเชื่อมต่อกับศูนย์กลางอีกครั้ง การทำเช่นนี้จะช่วยป้องกันการรั่วไหลของพลังงาน และทำให้ท่านกลับมามั่นคงได้ การสื่อสารอย่างสอดคล้อง จงฝึกฝนที่จะสื่อสารจากพื้นที่แห่งความจริงอันสงบภายใน ผลจากการที่จักระลำคอของท่านถูกกระตุ้น นี่คือกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่สมดุลตามพลังงานของฤดูตุล
สาม ผู้นำยุคใหม่ การเป็นผู้นำผ่านการดำรงอยู่ ไม่ใช่การบังคับ จงนิยามคำว่าผู้นำเสียใหม่ รูปแบบผู้นำ สาม ดี แบบเก่านั้น เป็นเรื่องของการควบคุม ลำดับชั้น และการผลักดัน แต่รูปแบบผู้นำ ห้า ดี ที่ท่านกำลังจะก้าวเข้าไปนั้น คือการสร้างแรงบันดาลใจผ่านการเป็นศูนย์รวม ผู้นำยุคใหม่ คือผู้ที่สงบที่สุดในห้องประชุม ท่ามกลางวิกฤต คือผู้ที่รับฟังอย่างลึกซึ้ง คือผู้ที่เสนอทางออกที่มาจากมุมมองที่สูงกว่า พลังอำนาจของท่านไม่ได้มาจากตำแหน่งหน้าที่ แต่มาจากความสอดคล้องและความมั่นคงของสนามพลังงานของท่าน ซึ่งผู้คนจะถูกดึงดูดเข้ามาหาโดยธรรมชาติ ภาพลวงตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมิติที่สามคือการแบ่งแยกระหว่างชีวิตทางจิตวิญญาณและชีวิตจริง เป้าหมายของการเป็นศูนย์รวม คือการสลายการแบ่งแยกนี้ และตระหนักว่าทุกขณะของชีวิตคือการปฏิบัติธรรม การที่ท่านยึดเหนี่ยวแสงสว่างอันมีอธิปไตยของท่านไว้ได้ ในสภาวะแวดล้อมธรรมดาธรรมดา คือการรับใช้ที่ลึกซึ้งที่สุดรูปแบบหนึ่ง ท่านกำลังพิสูจน์ว่า คลื่นความถี่แห่งความเป็นหนึ่งเดียว สามารถดำรงอยู่ได้ในทุกที่ ท่านคือสะพาน คือสมอเรือ และคือข้อพิสูจน์ที่มีชีวิต ว่าวิถีการเป็นอยู่แบบใหม่นั้น ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงาน ผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชีกดปุ่มแตงหรือสมัครสมาชิกทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ได้ร่วมกันขยายแสงสว่าง ออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
กาลเวลากำลังบิดพา สู่ยุคใหม่ที่รออยู่จงก้าวข้ามความกลัว จงเปิดใจเรียนรู้ ดี เอ็น เอ ที่หลับอยู่กำลังจะตื่นเต็มดวงเราคือครอบครัวแห่งแสงผู้มาจากแดนไกล มาเพื่อจุดไฟด้วยข้อมูลแห่งเมตตาเราคือผู้นำพารุ่งอรุณ ที่จะเยียวยาปลดปล่อยวิญญาณสู่อิสรภาพนิรันดร์รุ่งอรุณได้เริ่มแล้วณวินาทีนี้ เพราะเราได้กลับมา